สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับเต้วางบอลครับ วันนี้คัดหนึ่งทีมเน้นไปดูซิว่าเป็นทีมอะไรครับ หนึ่งทีมเน้นๆครับประจำวันเสาร์นะครับวันนี้ก็บอลค่อนข้างเยอะเลยนะครับคัดมาจัดหนักจัดเต็มได้เลยครับวันนี้ทางด้านของนะครับห้าทุ่มครึ่งนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยนะกันนะครับทางด้านของแอสตันวิลล่าครับเปิดบ้านรับมาเยือนทางด้านของเจ้าป่าอย่างฟอเรสต์ครับบอลคู่นี้ถูกคู่จริงครับพอเหมาะพอเจาะครับบิ๊กแมตช์ก็ว่าได้ในค่ำคืนนี้นะครับนะเจ้าบ้านอย่างวิลล่าครับดูดีชัดเจนครับห้าเกมหลังก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับทางด้านของผู้มาเยือนนะฮะเจ้าป่าอย่างฟอเรสต์ก็ยังไม่แพ้ใครนะครับฟอร์มดีเช่นกันนะครับวันนี้อีกหนึ่งเกมครับทั้งคู่นะครับต้องการชัยชนะทั้งคู่นะครับแต่ต้องเลือกครับแต่ผมเลือกทางด้านของหน้าบ้านครับฟอร์มดีชัดเจนเป็นต่อที่ปอปาตะกรมจะขยับไปที่ครึ่งช่วงตัวแล้วนะครับนะฟอร์มชัดเจนครับทางด้านของวิลล่าครับฟอร์มร้อนแรงนะครับและเฉียบคมนะฮะกองหน้าเกมลุกนะครับก็ดูดีกว่านะครับวันนี้นะครับหน้าบ้านอย่างวิลล่าครับจะเฉือนชนะได้อย่างน้อยครับหนึ่งเมล็ดขึ้นไปนะครับดูแล้วนะฮะน่าเรียกเชียร์มากครับและใครต้องการมากกว่าหน้าช่องหนึ่งทีมอย่างนี้ก็หน้าโปรไฟล์และใต้คอมเมนต์ครับเต้วางบอลทิ้งรายละเอียดไว้ให้แล้วเพราะว่าในครอบครัวครับนะบวกบวกปังๆกันแน่นอนครับมากกว่าหนึ่งทีมก็มีชุดโครงการสามชุดโครงการห้าครับและแนวทางที่มั่นคงและปลอดภัยนะครับยังไงก็เปิดใจเข้าไปในครอบครัวนะครับยินดีต้อนรับเลยนะครับมีของขวัญของรางวัลให้ด้วยนะครับนะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เต้วางบอลด้วยนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอให้พี่รวยๆเฮงๆบวกๆปังๆนะครับสวัสดีครับ